ในเมืองไทยนะไม่มีร้านอาหารไหนที่อายุเปิดมายาวนานเท่านี้อีกแล้วเพราะนี่เปิดมาได้ประมาณ140 กว่าปี สวัสดีคุณผู้ชม iTAN TV วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดพลู ซึ่งตลาดตรงนี้เป็นตลาดเก่าแก่ริมทางรถไฟมีของกินขึ้นชื่อมากมายจนเขาทำ list เลยนะว่าของกินย่านตลาดพลูที่ห้ามพลาดมีอะไรบ้างซึ่งหนึ่งในไฮไลท์ของตลาดพลูที่พลาดไม่ได้เลยนะใครมาคือไอติมไข่แข็งเจ้านี้เดี๋ยวคุณผู้ชมแม่งงงเฮ้ยตกลงมาถ่ายอะไรวะมีแวะกินไอติมด้วยสวัสดีครับเอาไอติมไข่แข็งนี่อ่าง หนึ่งในไฮไลท์ของตลาดพลูที่มาแล้วห้ามพลาดใช่ไหมพี่
รายการอะไรอ่ะ
iTAN TV เผื่อดังฮะเผื่อดังเจ๊บอกถ่ายไว้ก่อนเผื่อดังขอบคุณครับ นี่แหละพลาดไม่ได้ไอติมไข่แข็งจริงๆตรงเนี้ยตรงตลาดเนี้ยข้าวหมูแดงอร่อยมาก แต่ที่เรามากันวันนี้เราจะไม่ได้เจาะลึกร้านที่อยู่ในตลาดเราจะมาร้านในตำนานที่เรียกว่าตำนานจริงๆเพราะร้านนี้เราเปิดไปแล้วว่าเก่าที่สุดเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยจะเรียกเป็นร้านอาหารร้านแรกในเมืองไทยที่ยังหลงเหลืออยู่ก็ว่าได้ซึ่งมีตำนานเล่าขานกันว่าสมัยก่อนเนี่ยร้านนี้ตั้งอยู่ท่าน้ำแห่งนี้ตรงที่เรายืนอยู่เนี่ยเพราะสมัยก่อนยังไม่มีสะพานแล้วก็รัชกาลที่5เสด็จประพาสผ่านมาได้กลิ่นหอมอบอวนก็เลยให้คนมาซื้อเข้าไปให้เสวยเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูประวัติร้านนี้กันว่ามันมีที่มาที่ไปอะไรยังไงทำไมวันนี้เราถึงมาเจาะลึกว่าเขาเป็นร้านอาหารที่เก่าแก่ที่สุดในเมืองไทย และร้านที่ว่านั่นก็มีชื่อว่าเต็กเฮง นี่ เห็นไหมเขาเขียนว่าร้านหมี่จีนหลีสมัยรัชกาลที่5เดี๋ยวเราเข้าไปถามข้างในกันดีกว่า ว่าเก่าแก่ที่สุดจริงหรือเปล่า แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในร้านหมี่กรอบจีนหลีรัชกาลที่5กับทายาทรุ่นที่4และรุ่นที่5สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตแนะนำตัวนิดหนึ่งนี่คือทายาทรุ่นที่
สี่ค่ะ
พี่ชื่อ
สุวนิชนิติพรพิสิทธิ์หรือเจ๊ต้อยค่ะ
เจ๊ต้อยนะครับเจ๊ต้อยคือทายาทรุ่นที่4ของหมี่กรอบจีนหลีแล้วพี่
ค่ะ
ครับ
ทายาทรุ่นที่
รุ่นที่ห้าครับสลันวลิตกุลนะครับชื่อก๊อฟนะครับผม
5 ก็คือเป็นรุ่น generation ลูกของรุ่นเจ๊ต้อย
ครับ
ก่อนอื่นเท้าความก่อนครับในเมืองไทยนะไม่มีร้านอาหารไหนที่อายุเปิดมายาวนานเท่านี้อีกแล้วเพราะนี่เปิดมาได้ประมาณ 140 กว่าปี เราไม่อยากจะพูดว่านี่คือร้านอาหารร้านแรกในประเทศไทยเพราะว่ามันอาจจะมีร้านที่เปิดมาก่อนแล้ว ปิดตัวลงไป แต่วันนี้ที่ยังหลงเหลืออยู่ ไม่มีเก่ากว่านี้แน่นอน แล้วต้นกำเนิด 140 กว่าปีเนี่ยมีที่มาครับคือเหล่ากงของเจ๊ต้อยมาจากเมืองจีนแน่นอนสมัยนั้น
มาจากเมืองจีนค่ะอาเหล่ากงนี่เป็นชนชาวจีนชาวไหหลำซึ่งมาประกอบสัมมาชีพที่เมืองไทยผัดหมี่กรอบพออาเหล่ากงผัดเนี่ยแล้วอากงก็จะเป็นผู้ช่วยซึ่งผัดกันอยู่ตรงริมน้ำนั่นแหละค่ะพออาเหล่ากงเสียชีวิตอากงก็สืบทอดมาจนกระทั่งมาถึงรุ่นคุณแม่รุ่นหม่าม้าอากงสมัยก่อนนั้นจะผัดอยู่ที่ริมน้ำแล้ววันหนึ่งพระเจ้าหลวงเสด็จมาทางคลองชลมาร
พระเจ้าหลวงก็คือรัชกาลที่ 5
ถูกต้องค่ะเพื่อที่จะมาเยี่ยมขุนนางคลองนี้ซึ่งคลองนี้จะมีขุนนางกันอยู่เยอะมีกรอบเราเนี่ยคุณสมบัติใกล้สุกแล้วกลิ่นมันจะโชยหอม
อ๋อสมัยก่อนเนี่ยเวลาทำหมี่กรอบอยู่ริมน้ำพอมันใกล้สุกกลิ่นมันจะโชยออกไปโชยออกไปถึงในแม่น้ำเลยครับ
กลิ่นมันจะโชย ไปทั่วคุ้งคลอง ถึงคุ้งคลองเลยค่ะจะได้กลิ่น
โชยไปทั้งคลองเลย
ใช่ <laughs> จังหวะนั้นท่านเสด็จมาพอดีท่านก็มาถามมหาเล็กซึ่งเป็นคนฝีพายให้พระองค์ว่าเอ๊ะกลิ่นอะไรหอมจังมหาเล็กซึ่งเป็นคนคุ้นเคยของนี้บอกอ๋อแปะหลีผัดหมี่กรอบอยู่
วันนั้นเขาเรียกว่าแปะหลี ซึ่งมันก็เป็นที่มาของจีนเหลียคือคนเรียกชาวจีนว่าจีนหลีแปะหลี
จีนเลยใช่ค่ะโอ้วันหลังพามาใหม่นะหลังจากนั้นท่านก็มาแล้วก็เพื่อมาจุดประสงค์โดยตรงเลยขึ้นมาขึ้นที่ท่ามาเหวยกินมาด้วยเป็นสามัญชนทำตัวสามัญชนมากแล้วครั้งที่สองก็มาอีกตอนนี้ก็ถามหาเจ้าของร้านก็ทหารก็มาเชิญนะฮะแปะเจ้านายเชิญเขาบอกเขาก็รู้ไหมว่าใครบอกเขาคลับคล้ายคลับคาเห็นในหนังสือพิมพ์ทหารเต็มไปหมดเลยว่าไม่ได้ทำอะไรผิดนะบอกไม่ต้องกลัวหรอกแป๊ะเนี่ยเป็นคนวาสนาดีนักเจ้านายเชิญก็เลยไปได้ไปนั่งนั่นก็เหวยแล้วก็รับสั่งว่าอร่อยมากให้สืบทอดไปถึงลูกหลานและท่านก็พระราชทานนามว่าหมี่กรอบเสวยสวรรค์
วันนั้นคือท่านพระราชทานนามให้เมนูนี้ว่าหมี่กรอบเสวยสวรรค์
มีกรอบ สวรรค์ใช่ค่ะ
แล้วรับสั่งว่าให้สืบทอดไปถึงลูกหลาน
ใช่ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาของวันนี้เลยมีมาถึง5 generation
มาค่ะ
แล้ว generation ที่ 5 พี่ก๊อฟเล่าให้ฟังหน่อยว่าวันนั้นเนี่ยมีอะไรขายบ้างยังไงเริ่มแรกเดิมที
เดิมทีร้านหมี่กรอบจะมีแค่หมี่กรอบนะฮะเป็นเมนูหลักแล้วก็มีทอดมันไข่สอดไส้ต้มยำกุ้งแค่นี้เองครับแล้ว
ต้มยำกุ้งเฮ้ยตรงนี้คือย้อนกลับไป130
<laughs> ครับผม
ปี140 ปีเนี่ยพี่ก๊อฟบอกต้มยำกุ้งนั่นแปลว่านี่เป็นหนึ่งในร้านที่ต้มยำกุ้งร้านแรกๆของประเทศไทยคือไม่อยากจะเคลมร้านแรกไงเดี๋ยวมีใครแบบแม่งลุกขึ้นมาจากหลุมบอกเฮ้ยกูทำก่อนนี่เคลมได้เลยเป็นหนึ่งในต้มยำกุ้งร้านที่เก่าแก่อันดับต้นๆในเมืองไทยแน่ๆซึ่งอันนี้เราทราบที่มาพี่ว่าเฮ้ยทำไมวันนั้นเขาถึงทำต้มยำกุ้งหรือว่าทำหมี่กรอบหรือทำอะไร
ครับ ต้มยำกุ้งนี่ก็คืออากงนี่เป็นคนทำขึ้นมาเป็นคนคิดขึ้นมาว่าควรจะมีเมนูน้ำแกงเข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อผมคิดว่ามีเมนูน้ำแกงขึ้นมาด้วยแล้วที่เป็นกุ้งเพราะตรงนี้มันติดน้ำไหม
ใช่ ก็หาง่ายแต่ก่อนกุ้งเยอะมาก
ใช่
คือสมัยก่อนคลองตรงนี้สามารถตกกุ้งขึ้นมาได้เลยแต่เดี๋ยวนี้คือไม่ได้แล้วเรือสาธารณะผ่านตลอดเวลา
ใช่ครับ ไม่มี ครับ
วันนี้พลาดไม่ได้เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูเราขออนุญาตเจาะดูว่าขั้นตอนการทำเมนูที่สืบทอดกันมา140 กว่าปีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้งไข่ยัดไส้หมี่กรอบและที่สำคัญพิเศษหากินที่อื่นไม่ได้เลยคือหมี่กรอบแบบน้ำ
ใช่
เดี๋ยวตามเข้าไปในครัว
ฉันชื่อเจ๊ตุ๋ยค่ะ ได้รับผัดหมี่ต่อเนื่องจากคุณแม่มารุ่น4ค่ะ ได้รับมาต่อเรื่อยๆจะมีรุ่นที่5คือหลานชายคน
โอ้ยตื่นเต้น แล้วตอนนี้เราอยู่กันในร้านอาหารที่เก่าแก่ที่สุดในเมืองไทย 140 กว่าปีคิดดูดิคุณผู้ชม เราจะเริ่มกันจากเมนู signature ซึ่งก็คือหมี่กรอบจีนหลี นี่คือเป็นที่มาของกลิ่นที่เขาบอกตลบอบอวนไปทั่วคุ้งน้ำจนรัชกาลที่ 5 ที่เสด็จประพาสมาทางน้ำเนี่ยถึงกับรับสั่งว่าให้สืบทอดต่อมายังรุ่นลูกหลาน แล้วพระราชทานนามว่าหมี่กรอบเสวยสวรรค์นี่นะหมี่กรอบมันอะธรรมชาติของหมี่กรอบก็คือมันจะเป็นเส้นหมี่เส้นเล็กๆแล้วก็ผัดหรือทอดเนี่ยจนมันกรอบติดกันเป็นก้อน เห็นไหม ซึ่งส่วนประกอบสำคัญของมันในที่นี้ก็คือกุ้ง ตั้งแต่กินหมี่กรอบมาเนี่ยก็ยังไม่เจอที่รู้สึกว่าแบบชอบมากกว่าที่นี่นะเพราะที่เนี่ย หนึ่งรสชาติมันแบบไม่ได้หวานไปเหมือนขนมแล้วที่สำคัญที่สุดที่ไม่เหมือนใครจริงๆคือเส้นหมี่กรอบที่เนี่ยเล็กที่สุดปกติบางทีมันจะเป็นก้อนๆแบบมันจะเป็นเส้นที่หนากว่านี้ถ้าให้ดูขนาดของเส้นอ่ะเคยให้ดูใกล้ๆเลยคือมันเล็กจนแบบแม่งแทบจะเหมือนเอาวุ้นเส้นมาทำเป็นหมี่กรอบอ่ะ แล้วมันตัดความหวานของหมี่กรอบหวานเค็มของหมี่กรอบด้วยแบบส้มซ่าส้มซ่าเป็นของแบบที่อยู่ในเมนูโบราณมันก็จะเพิ่มความเปรี้ยวมานิดๆแล้วก็มีความแบบขึ้นจมูกนิดนึงคือถ้าเกิดใครแบบวัยรุ่นแม่งไม่รู้จักหมี่กรอบหรือแบบเคยกินหมี่กรอบมาแล้วไม่ชอบอ่ะอยากให้มาลองที่นี่ และพิเศษที่สุดนี่แม่งคือไม่มีที่ไหนนะ นี่คือหมี่กรอบน้ำงงดิหมี่กรอบแล้วอยู่ในน้ำมันจะมีความแบบหวานๆแล้วมันจะต่างกันเมื่อกี้คือมันจะมีความเปรี้ยวขึ้นมา คล้ายๆซุปแบบของจีนอะ แต่รสชาติมันกลมกล่อมมากคือมันแบบมันก็คล้ายๆแบบก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่ไม่ได้เผ็ด มันมีที่นี่ที่เดียวซึ่งข้างในก็จะมีไข่นะเห็นป่ะเมื่อกี้ไข่แดงมีกุ้ง แล้วก็มีเส้นหมี่แบบเล็ก สาเหตุที่เขาเรียกว่าหมี่กรอบน้ำอ่ะเพราะว่าเขาเอาหมี่กรอบที่ทอดแล้วลงมาทำเป็นน้ำนะไม่เหมือนเส้นหมี่ที่แบบลวกเข้ามาแล้วใส่นี่เลยเพราะฉะนั้นในนี้มันจะมีความกรอบที่ถูกน้ำมันละลายแล้ว texture มันจะกลายเหมือนกับแบบกรอบแต่ว่ามันจะจุยซี่อ่ะวันนี้จัดมาให้แค่4เมนูเพราะว่านี่คือ4เมนู original ที่ยังขายอยู่ถึงทุกวันนี้คือแม่งจริงๆอยากจะพูดว่านี่คือต้มยำกุ้งแบบร้านแรกในเมืองไทยแต่ก็แบบไม่กล้าไงแต่ว่า140ปีก็ไม่มีต้มยำกุ้งเก่ากว่านี้ในเมืองไทยแน่นอนถ้าใครเจอหรือรู้ว่าเฮ้ยไอ้ตรงนี้แม่งเก่ากว่า140ปีคอมเมนต์มาข้างล่างเดี๋ยวจะตามไปถ่ายเพราะว่ารายการเราแบบช่องตัวเองไงทำผิดก็เดี๋ยวแก้ใหม่อธิบายให้เขาฟังไปไปกินต้มยำกุ้งนะ เห็นชื่อจีหลีนึกว่าแบบบางๆ แบบรสจัดเปรี้ยวเค็มนำเผ็ดตามมาแบบปลายแต่ไม่หวานมากไปเมนูต่อไปเลยดีกว่าเมนูนี้แม่งก็อยากจะใช้คำว่านี่คือร้านแรกในเมืองไทยนี่คือไข่ยัดไส้ที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศแล้วกันมีเนื้อปูมีวุ้นเส้นมีหมูสับเดี๋ยวจะลองกินไข่ยัดไส้ที่เก่าแก่ที่สุดในเมืองไทย ไม่ได้กินไข่ยัดไส้นานมากเป็นเมนูแบบตอนเด็กๆอะนึกถึงเมนูที่โรงเรียนและนั่นก็คือ4เมนูที่กล้าพูดได้ว่านี่คือร้านที่เก่าแก่ที่สุดในเมืองไทยที่ขายอยู่ถึงทุกวันนี้ทั้ง4เมนูนี้อยู่มากับตำนาน140กว่าปี ถ้าใครไป search เจอว่าแบบ130ปีอะนี่กล้าพูดเลยว่า140กว่าปีเพราะวันที่ทำช่อง5รายการแท้ไร้เทียมทานเนี่ยวันนั้นมาถ่ายร้านนี้แล้วเขาบอกว่า130กว่าปีผ่านมา10กว่าปีแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้140กว่าปีแน่นอนเราเลยมาในฐานะร้านที่เก่าแก่ที่สุดในเมืองไทยและร้านที่ขายหมี่กรอบต้มยำกุ้งไข่ยัดไส้ที่เก่าที่สุดในเมืองไทยใครเจอต้มยำกุ้งไข่ยัดไส้หมี่กรอบเก่าแก่กว่านี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มาแล้วเดี๋ยวจะตามไปถ่ายสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ สนใจโฆษณาติดต่อ 089 565 4242